ครับ เออ เออวันนี้ผมจะมาสอนเรือนนะ เรือนแบบเต็มระบบนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ให้เราไปโหลดโปรแกรมปลอมปลอมเสียงนี้มานะเนี่ย โอเค แล้วเราก็ ไปเรือนได้เลยครับ ให้เราว่าไปที่ต่อยนะครับ หรือว่าไปที่ไหนก็ได้นะครับ นะครับเขาเขาต่อยวินไอวินเดอร์เฟลกันอยู่นะครับเนี่ยต่อยเป็นกลุ่มวินเดอร์เฟลนะครับ ถ้าคนเก่งๆนะครับเขาจะไปที่นี่นะ ไหนวะ มีปืนป่าวะ โอ้โหเซิร์ฟนี้ไม่มีปืน ไปสนามกีฬานะครับ ต่อยเลยครับ ขอเรียบร้อย เฮ้ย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  กระจอกไอ้เชี่ยโง่ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราวาร์ปอืม ไป ที่ไหนก็ได้นะครับ ไปลาวานะครับ โอเค ต่อยก็กากนะครับ ไอ้เชี่ย ก็โอเคนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปกระชากนะครับ โอเค ปั๊มยาวนึง โอเคครับ แล้วก็ ไหนอีกวะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปสามวันแล้วผมจะปานั้นละตามอละ โอกาสมีไว้โอกาสมีไว้ต่อยนะครับ อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยเล่นไม่เต็มแล้ว โอ้ยเหี้ยโดนมัมยาไอ้เหี้ยไม่เล่นละ เฮ้ยไปที่อื่นครับไปที่อื่นครับ ตรงนี้ไอ้เหี้ยโดนมัมยานะครับ ครับได้แล้วหนึ่ง โอเคครับ เนี่ยเราก็เจอคนยืนนิ่งนะครับ อะโหลพี่อะโหลพี่ ไอ้เหี้ย นี่ครับเราไม่ต่อยครับไอ้เหี้ยพวกที่ยกมือครับเราไม่ต่อยด้วยนะเนี่ย ไอ้โหลครับพี่ไอ้ต่อยไหมอ่ะ
ไม่ครับ
แล้วเขาตอบเราไอ้เราไม่คุยนะครับ อะโหลพี่ดีมั้ยเนี่ย
ได้ยินครับไม่ครับ ไม่ดับเปล่า
แม่งไม่ได้ยินเสียงเขาอะ หรือว่าในคลิปมันอาจจะยินนะครับแต่ผมไม่ได้ยิน เฮ้ยโหลพี่ดีปะ
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ยพี่แก๊งอะไรอะ
อืมผมดับอ่ะ ดีวายครับดีวาย
โอเค เฮ้ยเราถามว่าชื่อแก๊งครับไอ้เขารุ่นใหญ่เกินครับไม่กล้าไม่กล้าหือไม่กล้าอือนะ ไปดีกว่า เราเจอศพอย่างนี้ครับไอเราอุ้มนะ อุ้มแล้วก็ เอฟ เจ็ด นะครับแล้วก็โซนผ่อนคลาย น้ำตกนะครับไปเนี่ยว่าไปทิ้งน้ำนะครับ ถ้าใครเจอศพอยู่ในแบบอยู่แบบนี้ครับศพอยู่เฉยๆนะครับให้เราว้าไปทิ้งน้ำ ครับ ให้เรากดปล่อยครับปล่อยปล่อยครับเห็นไหมนี่ครับ เป็นวิธี ช่วยโลกอีกอย่างหนึ่งครับ โอ้ยยังมีใครให้เลื่อนอีกเลย โอเคครับประมาณนี้ครับ ใครเอาไปทำตามไม่ได้นะครับมันเป็นวิธี ไอ้ไอ้ลดโลกร้อนนะครับโอเคครับ